KarenS All YouTube channel.
ไอ้เด้อก็จีบลือจีโพบาลอปือแวละกันนากะลีเดก็กันเนาะเนี่ยพอแต่พอเลเปลยนี่พอเลเปลยเปลยนี่ก็ว่ามีละพอจีเบอพอจีเบอเด้อไอ้เด้อจีบลือบาก็กะที่สละปินันเชียละพาจามหาธนาดอกกิมาตันยนเนี่ยไปจีบลือบาดูกเตจีละเอาไว้นั่น เห็นพอเลเปลยกะ จบปาก็กะผู้ไอ้เอาว่าน่ะผู้ตกะละจีนะ พูดกันเนี่ยพอมึงแล้วดูตาเกตเกเนี่ยลาลาลาเตอร์ซีละบาจีนะ ปะเลหายดเนี่ยก็มือนี้ก็มือนี้เนี่ยตนี้เนี่ยขอสวเนี่ยกาทุยเสเบเสเบปัดทอทเกย ก็มือนี้ ปะเลก็เนี่ยขุดโดนนอทอน ปะญอละม้วนนอแค่ละเลหาวปะมัน ฮะแต่บลอนะเนี่ยเว้เนี่ยทอทอยขอสวเนี่ยก็มือนี้พระตากาทุมตะทอนทอสีเลย ลาดบลอยเนี่ยพอมือเนี่ยก็ว่ามีละพอจีเบแต่ปะเลพี่ละก็เลยพอจีเบแต่ก็พอจีเบเอจีนั่น ทอทอลอลอเนี่ยเตนะขอสวเนี่ยแต่ประกาศเบเนี่ยจะนี่นี่ แต่บลอเด โอดอละตะลุกเลเนี่ยโอดอตะดุดาวเวนนุยกามัวปาตัว อมัวปาสีละเลยยังไม่ตาดาวเดพอควาละ အဝဲကြောကဟာဟာလပွားဘူးတီမန်ကတိဖတ်ဒိုပလတီကတိဖတ်ဒိုပလကျေညပွေဘူးရှင်လာတာလကလိုင်းနေလာချကဘာမနေမောလက်ထိုကဖာထောစကမောဝတာစီတာကျေတကလိုင်မီလန်ဟီလောယာခေါနေနေမေကေလေချတာခေါ်ဒနာအွန်တလေအွန်တလောတဲလွန်စားချခွေနာဒီဘတဲ့တဘလဝကေဝကေဒကေကေမီမောဒမနာခေါ မီမောဒကျေကကြကတာတဲစားလာချကောအမှုကနော်လာမီအိုစာအိုထွာလာဂေလာမီပိုစာတူကတဲ့တဘလဝဲနာဟိုဒန်ဖောချေဘမီပိုတော့မလာအန်စပတ်တမလဲတဲ့ပကလို့ပလေနေအာပဝဲခိစကောကမောတဲ့ နာဒဒလောတဲ့ကြောကလိုင်းနေတဲ့နာချမေဟီတကနစုတနေဘမေတော်တဲ့ဖာပတာတဆဲလေပလဲမနေယောအဝဲကနေခွာတဲ့နေတော်လဲနေလဖောချီဘနေပကဲလူတော့ကျေဖိနေနေပကနေပါတော့တဲ့နေစညာကြောကွာလာနိုင်တဲ့နေကဲတန်လာဝဲကိုတော့ကွာကချုံမနေမင်းနေရေခဲလာတဲ့အဝဲပဂွီတော့ယောဇွဲဂွီတော့လောစူဖောချီဘနေလဲလောတော့တူတဲ့တာဖောချီဘကြတာအမီမှုနေရှင်နာစကောကောပရောပပရဟာဝဲဂွီဟကလုပလပရလာချပါကတီခေါဝဲခေါ်တဲ့စုခုစခုတကျင်နာလာတဲ့ဖို့တော့နလဲဂွီကလိုမနလဲ။
ชาอ๋อเมนเลดีลอไต อาจะเช้าไปเด้ เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราพอมือกันเด้แล้วมีปูสัตว์ เนี่ยโตนอกอะพี่ เดี๋ยวจะพอมือเนี่ยพอจีเบิ้ลกันนามีแก่นี่แต่ปัสเซเชมือเซห้ามือเด้อ ลา ตาไกลไม่มาเนี่ยล่ะจะกระบวนอยู่เด้ แต่เราเด้อ จะปากันเด้ออโพนมือกันเนี่ยแต่สั้นลงไปแล้วปากกันสั้นลอด พ่อควากันเนี่ยดอนเนี่ย เลอมาเลยล้อแต่ จำลอเนี่ยโอตาซาลอซาลอซาเกคือแวจืนตาวิ เกเวลาเวลาเกตมือบะมอที่ซอพอเจเบอร์เนี่ยเกวตมือบะเนี่ยสเมวตแท้แท้ตอตอสเมวละ บะเบื่อมวนนี่ตะขวเชดเบียคุเพื่อเบียปาดคุเพื่อเบเชดเบ มาดอถือเปลือแล้วเนี่ยตาปะพลอคีบะบื้อเนี่ยเกเลย เมื่อแค่วี ฮะแต่บลอเนี่ยกะเกอปาเกดอจื เกดอจืตาชอคุยตะเกบะแต่ซานเกตเสดิบะผมมือนะดิเนี่ยนี่ แต่บลอโอดอตะกอคีก็ดอเกดอตะเบดอ นะอาตาคีตะเกบะลอนะ เฮ้เดมันลอไตตาปาทบว่าลอพาลีเดชอคุยตะเกนคอลอเกจิ โอลอคีก็ซะก็เกดอตะเบดอ เกดอตะเบดอเนี่ยชอคุยนะตาตะเกนอมีมอดาอเกตอตะเจ๊จาเนี่ยนะ เฮ้ตำรวจเนี่ยแต่ว่านเกซีลิผมมือเจ้ เดี๋ยวเกมิเซเดเซเด แต่เราหินตาตาเขตาขอตากระจอดอบลอทอละและทอก็ เก เกนะ เกทอโลตะลูโคละหิกตาจาเนี่ย เกทอดอพี่เนี่ยตากว่าโจเกปาเด ลาชิโนชิโนกว่าโจกว่าโจนะแม่ทีล้อแต่มาดิเลแต่ บลอมาทารอชินะ มารอ เฮลชอคีเกลโมเกจู เฮลชอคีเกลโมเกจูเก ลาอืเกตุเลปลื สกอลอคีก็พรูจินาฮะทอฮะลอ เฮลกวา ทอตา โคคู บอบ ဟဲလကွာထောတာခိုခိုဘောဘောဖောจิมเบ โลชีนอ ဟဲလကွာထောတာတီသာတီခိมกว่าทอตาทีทาทีคีพอ จิมเบ โลดี ဟဲလကွာထောတာတီခီတီသာ ကွာထောတာတီခီတီသာဖောจิมเบ โลกา พัน <coughs> ตบลเนี่ยตะเก เกตือเลดเนี่ยที่น่ะ บื้อเขาไว้เนี่ยเชตเบยาตเบเธอเผลเชตเบยาตเบเธอเผลบาดบเวนุยกันเนี่ยบื้อไว้ก็กับผ้าหมอ ฮ่าบื้อไว้มรอเด้อโอ้เด้อเลยนี่ตละเปื่อแต่ดอ เลแต่เจาะ อะไรยันแต่มัน ကမနီဖမဒကခေါ်တော်လဲနေလက်ကြည့် အဲ့ဒါပတနေပါနော်မင်းနေပါနမာတကားတဲ့တချုမှုချုမနော်မြော်တဲ့ဟာတဲ့မဆရာတဲ့မင်းလောဘမနမကွဲတော့မလဲဘုအထီလေဘုအထီတဲ့လာကျင်တာလည်းပလူကနေအစားချူတော့ချေဒါမနဲ့တော်စီပဲကော တော်စီခဲဝနေခဲတော့ဆနာပွားနေတာဒါလောလက်ကျေခုကျေခုပနေဖူလာတဘလနေတဲ့မာdeလောတကြီးကေရအတကူလကကလဟင်းနေပဲမ เจကကြပရဖရဖိနေလေ เดินตามมามาซอดอนตาดีกันเล่ ตำรวจเลแต่เจกจาจาเนี่ยไม่ตัดแต่ที่ตัดต้นเนี่ยมาราเซมัน เราถือเราไว้ชอถือเราไว้แค่เวสวิสเนี่ยลอราจีเนี่ย ตำรวจว่าอู้เขาจะทีนี่อู้ อู้ว่าตาสวีที่โอเคเปลือยเราเนี่ยก็แลแดดบลเนี่ยมอเพียกือเถอะ อะปูเราเนี่ย ที่เบลพา ตำรวจแลเบลดที่เด้อ เนี่ยเบลแค่อู้ อู้ควควอู้ควควเวลดมามามาตาตาเตตาเสีย เนพอดมือ บ้านตาลอย เนแต่ตาโอละปฏิปัสสมาสิโนมี ဘာနဲ့တဲ့ကဲပါမီပိုစာတူတကကြီးတဲ့ကဲမီပါမီပိုစာတူကဲလာချပါဖိုလာချမီလဖောချေဘတဲ့ချိုတကချပူတို့ချဝဲတို့ချပါကားတော့ပါလဲခေါ်တော်လဲနေရလဲကလို့တော့ဝဲဟင်းနေလို့ဝဲခေါ်တော်လဲလဲကလို့မချကေဖောခီချကေဖောခီအိုတော့ဘဝဲနွေကအိုဒီဖောကွာจะมากว่ากูกากูซ้อนเนี่ยมีเธอมียามีชิနေကူကောကလည်းကျနေတော့จะตามလာမစီရစေနော်ကျပါတော့မစီရရဒီတော့လေချင်နာနဘောဖလော်အဒလနေတလူခလတိခွာကီနေဒနေနေကေအိုဒအဒီအာချတကေလောတဲ့မာယာတဖိုင်ကေစီလောမောတာနကနေချကလဲလဲပါလဲတဲ့အန်လီလောခေါတီပို့ဘွေနေလွန်တီဘဒဖို့ဖနထောဖိနေနခုထောနကေဘာပညနကတာဥတာဂျလစဘလာဝလဲလာအဝဒမာထထာကျနာထောတာတသာလအိုလပွားစောပွားမာအအိုလပွားစောပွားမာအဟောလောမေတီတကဲလာဟဲလိုလပွားစောပွားမာနာအိုလပွားစောပွားမာနာဟောလောမေတီတကဲမာနာတဘလနေထလချေကြနေမဲ့တီလောလာချုံမဝဲနေတမတော်တဲ့ဤဖို့တော့နမေတကေနဘာလဘာနေဟင်းနေကင်းကူတာကူနေကကရဘခိပြေတာနေလက်တေလောချေနေပရဖိနေနီခေါ်လတီကေလောကူယောနကဲပါညောစင်ခိုထောတာဥတာကျလောဘလညာနေဒီနေနေအဝဲလဲလောညလောတော့တာdeလဲလောတူဖိနေတဲ့ထီတော့ဒဖို့ပလအဝဲလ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 ာထကောတာလဲထောဝဲဘူကြပါနေချုံဝဲမေချဖို့ခဲအဲဝဲတေအဲဝဲတဘလရအဝဲတာမောတာခိယောရလောထွဲအဝဲမာတော့ထားတော့ Hello la pua so pua Ma O le pua so pua ma e ho lo me ti te ke la la cha pu khe ga bo thon na the ti ko la le ko mu ha na ho pa ma lu ma tha i ama za le ta ma ra ro เวลา กันนากันนาดอลาลามาเชดอที เฮลเฮโอยาเฮตุเลอิน เฮโอยาเฮตุเลอีเจกเตนตาเตมี เล เฮกันนาก็เดเลเมดิลอดานี่เกเวกะกุยดอกเนี้ยคือในเจนตาปาเจตาปาปวดเทตาแล้วตาสุตาปจามาซาเสตาเมดิซอปากันในพวกชอนนี่วะ นั่นแล้วตาถอยมาเดินในข้อพาเราคือรอ เลเลเลเด ความเหมือนโนเลย ฮะ เดปโอละที่ขวักขีท่าเขาเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้นี่ เด้อแต่ที่มันนานอกแขนนอกคอเดินเลละล้อเด้ แต่ถ้าโอ้เด้อปามามาซอยาจะตโลกาลอดูปากุปาญอบาจอเด้ แต่ตาดินี่เด้ จะพูดแค่กันปัด เด้ กว่าเขาไปเนี่ยอากหอยจีนะ ซากันยอไปเนาะ แต่ตากุยหอกุย ฮะแต่ถ้า ตบานอมีบาแต่ถ้าตบาหอบา แต่สกีแต่สกอตาพี่เนี่ยแค่วี จะบลอนี่โอดอพี่เนี่ย แต่เราแค่วีเดเล เดประมาณเละแต่อีเนาะแต่ตามาเสีย แต่สกีแต่สกอตาพี่เนี่ยแค่วีมือเชตก็ตาแต่ นะแต่ถ้า เลือเดินตาเพลในเมตาวะภูมิเดียแต่อาตาปะเลเปลบดื้ออบือเนอบือ ขี้เคยเสือเคยเขาละ บอกแล้วเลยเด้เล็กละเต้นเล็กโลว่าผู้เล็กโลว่าผู้แค่วิเตะแล้วเรา เจพี่เนี่ยปร เจดาสุดาโพทอยเปื่อยตาเพลนี่จีนะ ฮะตบลอเนี่ยโอดอพี่เนี่ยมาออกมาออกแค่วิมือเชทอก็มาเสียชอขี้เบ ตากูเนี่ยมาว่าแต่เบลจับแค่อาตาเตียวขี้เบมาขี้เบแค่วิเกคือจือขอพี่เนี่ยโอเคพี่เนี่ย โอ้ยี่ยี่เด้อเลยตาตา ยี่ยี่ยี่ลมาดอเด้อเปลือมาดอเกเดละสองว่าเพตาเดว่ามาเดว่าเดมือจ่าเนี่ย มาเกดแค่แค่แค่วีจำลองเนี่ยอ่ะเดินเปลยมือลิโอโอด ยี่ต่อยี่ต่อบือล้อชอบือล้อชอบล้อนี่บาทอบือล้อดทอดชากดีกระนี่บากล้อ มือล้อดกล้อชากดีดาแกทอปนา นี่ดปนาบล้อมาด ชากดีกระดาเลมาดก็ชอรจินาเลตาปรกายา มาดเสเจอ จำลองเนี่ยละจะปาเลละโอเวนี่จะปาเลฮาโอ ละจะปาเตซามาดิเลไอ จะเลยชอบสนาดกล้วยพระโดนซาลสนาจ้ะละเดจะสนาดโอบาปะเต มอตาเลนชาดิเลเดนะ เจญานุยบาเด ละเมนุยบาจะกับบัวเดนบลมาตา มาว่าตาแค่แค่เวตาโอโอดิเนบลอลืออโพกะเดอโอวีพอกควา โอวีดาโอชูโอเคลตะแกตะก็บาจินะปูหลอปูเตเอเตสันเลกากวันพูนี่เลพุคลืนี่ ไหนตาปกระบานมีเด้ แต่บลอเวเลกว่าเวเลพุคลืเลชอลญาสูตมอเลพาลลขอที่ถูกภาษากมอถ้าอีพุคลืจินตาที่นาตาตอนะ ยะจะเล <coughs> กอดานาจาตานาจะพูดกันเมียบันตาเลมิตมิเตกยาเกเด จำลอดาตาอุล เคลืออัตราบุนิกากเมดากลอรก็ <coughs> อัตตา นพูนี่นบาเลก็นโมนปะเดนบาออกนโมปะชอทอเจนตาเกตาเก มันบลเลย เกลอตือแต่ท่านการพบันดาลอ แต่ถ้าจะกาบาเล บาเลก็นี่จะโมจะไป เนอะมีบาเลก็นี่นโมปะเดเลยเยอะแต่ ปกติเคลเดเวอาเคลนี่อาโอตยีบาพปะแต่ และถอดที่ควากีพี่เนี่ยถอดที่ควากีก็แค่เว้นลอดก็เจอ ลอก็เจอบ้านเนี่ยปะก็อย่าปรุโรแต่จะมีแล้วพอจีเบิด แต่บลอไว้ถอไว้ตื้อที่ควากีแต่บลอลอกินเนี่ยปะเนี่ยเลนะหัวปะเตอนะ แต่ละกว่า ทอตา ขอคูบอมบอม กว่าทอตาขอคูบอมบอพอ จิมเบอ ลอชีนอม ฮะตำรวจเนี่ยกว่าก็เด้อ ไม่เละตื้อเด้อ เนี่ยจ้าไป ฮะแต่ละจบปา อะตอนเล่นเนี่ยพูละกลัวกันแบบเด้อเพลเด้ เด้อละคนนี้แหละแต่ที่ลุงทอเด้อโคละพาเลียเด้อละโคละขาตื้อละโผห้าบลอตเกจอลูจอปาเลยแต่ เอาไว้เล่เราไว้สวดเด้อ เนี่ยเราเด้ออโมกเอาละเด้อผู้อาปากันเนี่ย ปอกโลถึเด้อฉลาดเนี่ย เฮ้แต่ซาเอ้เดี๋ยวพูดโดนแล้วหรอจะเล่5 ปีเหมือนแต่ เดี๋ยวบ้านมีกะตะบ้านน้อยว่าจะเล่นะปีแล้วแต่แล้วก็เนี่ยว่าเกตอ แต่ปลอกินยาละนี่ยาละ แต่เดี๋ยวพ่อนะเมสเซนมีมหันนี่จะเล่ตรงงานซะแล้วกลอบ แล้วเราบุเคสาเนี่ยเราคิดซะจีเดี๋ยวพอเกคิกันแล้ว อาบ้านน้อยแต่เดี๋ยวป่าเช้าก็ซาตุนต่อพี่มึงอะ เลยแต่ไม่โอ้แล้วก็จะจบปะเนี่ย เอาไว้ถอยเยอะละ เอาไว้เลตือบลอเนี่ยละแต่มาเสียแต่ ไม่นึกเขาเดินผมบ้านเลสุเนี่ยแต่ แล้วเราคุยว่าเนี่ยทานในประชาติสีอะไรเนี่ยจะสีเพื่อรถตัญญาเนี่ยจะเปื้อ กี่รอชอบไว้พี่เนี่ยพ่อไว้แล้วชอบไว้แล้วนี่เชพอกี่เชกาแค่เลอะ เอาไว้น่ะกูต่อซ้อต่อไว้ แต่เดี๋ยวแต่ผู้โดนแล้วเนี่ยก็บ้าแต่มีอ่ะแล้วบ้าแต่ท่านผู้มือเมินแล้วแค่แต่ผู้ชกเก้ผู้โตชูโอเคลบาแต่แกก็ว่าเนี่ย อ๋อดูเนี่ย เดี๋ยวไม่เนี่ยกูกันเลยมุทิซาแล้วผู้มือจีแบบลอลีเด้อแต่ ปากาเกลาတော့ခေါ်မီဒါတဲ့စားရတာလေပွာမေဂွေချကလိုနေချလဲမေတဂွေပါတလဲပါကကြဂွေတနေပါလာတဘာနော်ပါတီချဂွေနာလကောဆဲတကနေကတမလဝဂွေထောဝကလိုမချေထောကခေါမငွာချဲတကွာချဲအောမေအောတီဝီခွေလောလောလာ လဲလလလတလတလူခိုနေဖောကလိုလာနေကနေ မာတော့ဘောလတော့ခဲဂွီလာတော့စုတိကလိုဖူကေလောကေလောကေလောနလာတနီနေတလမခေလောလူနာရီနေဟာလခေါနတကလေဖောမဘာတော့နော်လောတိကလိုကူကလိုဖူဟာတဘလနေ လေတဟာအော်လချော မာတော့တဟာတော့အော်လထောမာတော့တဟာတော့အော်လညာဖူတပူကြနေအတမခဲစမီ အော်လညာဖိုခဲဝေဒအာပါတဲ့သာမှုချေတော့ခေါ်တော့ညာချကကေတော်လာတဲ့ဖမှု ကေတဲ့တဲ့ချကလိုနေချကွီမလာโอเคဖင်းတဲ့ပွေတဘလတကွီလပါလောခေါဖင်းနေဘလဖာလောပဲဖင်းနေဝဲကေကေတော့မဝကေကနေထောကချတကျဲဒီလေနာတဲ့စာနာချကဖွချလဲချကလေဟာတကဲကလာချဖုံပလဲလောတော့ဘာတော့စဒွီထူမှုထူတော့ဖင်းနေနာ ဝဲကနာတီကနာတီလောစမြတဘာလောဘာဒီလေချလေ လေဘလာလောခေါ်လပလီပါစီချိုလောဖနေအမကလည်းကွာချွဲတစီလီကေတဲပါကေတော့ဝဲဖိုတဲ့နပါကတူနေပါလတဲ့ မာလောစားနေချပါကတဲ့မာစားနေမန်တာလောတဲ့တာနော်မီတဲ့တဘလအမကနေလာမ ဂ့ၤကၠီထံဝဲမုၢ်နီၢ်ကဲအီၤ ဖုဝဲစၢစီ ပှၤလဲၤဟးအီၤရၣ်က့ ပှၤလဲၤပြူးပြူးပြးပြး တဘျီဝဲအိၣ်က့ၤဖဲန့ၣ် အမိၢ်ဂၤတၢ်အိၣ်က့ၤဒီးဖဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်က့ၤဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲအဟံၣ်န့ၣ် ကနတၢ်လၢပှၤမုၢ်ပှၤယုၢ်ကန့ၣ် အစကီအိၣ်ဒၣ်ဝဲ တဂၤဃဲက့ၤအိၣ်ဖဲန့ၣ် ခံဂၤဃဲက့ၤအိၣ်ဖဲန့ၣ် တၢ်က့ၤအိၣ်ဒီးဟံၣ်ဒိၣ်ထီၣ်ဒိၣ်ထီၣ် လၢခံအဝဲန့ၣ်ကဲကဲကၠီလိာ်ကၠီပၤ မုၢ်နီၢ်ဃီဒီးဝဲခံဂၤန့ၣ် တၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤဒီးက့ၤ ဘ့ၣ်မုၢ်ကုဖှံအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့က့ၤ အိၣ်လၢဃၢၤအိၣ်လၢဃီ မုၢ်နီၢ်လီၤဘျီန့ၣ် ဘုမုၢ်ဘုဖီ အအံၤဒီးပစံးဘျုးဘၣ်လၢပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိလၢကနၣ်ဖိလၢပျၢၤနီၤ ကိးဂၤလီၤ. လၢမုၢ်နုာ်မုၢ်ထီၣ် ဒ်သိးလၢ မုၢ်စ့ၢ်ဖူပၤ လၢဒ်သိးလၢ အိၣ်ကွၢ်ပၤ ကနၣ်ဝံထယုလၢ ကံဖးဒိၣ် ဟူမူ ထံကျီဂ့ၤဂ့ၤ ဒ်သိးလၢခွါတၢ်ကွၢ်ဖိမ့ၢ်ဟီၣ်ခံန့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်ကနၣ်ဝဲဆူၣ်ယဲၢ် ဘၣ်စံးကနၣ်ဟူဘၣ်ကလုာ်က့ မ်တၢ်လၢတၢ်ဖးလီၤပာ်လၢဒ်သိးပဝဲပကွၢ်တၢ်ဖျါဘၣ်ဝဲန့ၣ်ဒ်န့ၣ်က့ ဒ်န့ၣ်အဝဲတၢ်ဟးစ့ဒ်ယဲၢ်ပှၤဂၤန့ၣ် အအံၤဒီးပစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ်ကိးဂၤနီၤ တၢ်လၢပျၢၤန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ခံဒီးဃဲန့ၣ် အကဲတၢ်တမံၤန့ၣ် အဘျုးအဖှိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဖးဒိၣ်အပှၤလၢပျၢၤန့ၣ် ဒ်သိးလၢပမိၢ်ပပၢ်ဂ့ၤဂ့ၤ ပတမၤအၢမၤသီဘၣ် ဒ်သိးလၢတၢ်တူၢ်လီၤတူၢ်လီၤစါဒီးန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ် ဒ်သိးလၢတၢ်စူၤတၢ်ပိၤန့ၣ်န့ၣ် ဖဲလဲၣ်မံၤလဲၣ်န့ၣ် ပတဲတကွၢ် တၢ်ဒဲးဘးန့ၣ် ပှၤမၤန့ၣ်န့ၣ် အခုဒီးလၢတၢ်ဒဲးဘးကိးဂၤလီၤ. အအံၤန့ၣ် တဘျီညါန့ၣ် စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘ့ၣ်မုၢ်ကုဖှံအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ မၤစ့ၢ်အီၤအိၣ်လၢကနၣ်ဝံထယုကိးဒံကိးဂၤလၢအမၤတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ်ဘၣ်ကျိၤန့ၣ်ဘၣ်စ့ မၤတ့ၢ်လၢအအိၣ်က့ၤလၢဆူအိၣ်က့ၤလၢစ့ဆူဘၣ်စ့ဝီ <clears throat> အံၤဒီးမၤလီၤဒီး အမၤတၢ်လၢတၢ်ခိတၢ်နၢ်ဖးမူဒီးကျိာ်ထီၣ်စ့ထီၣ်လၢတၢ်အဲၣ်အီၤတၢ်ကွံအီၤ လၢဖိဒံဖိသၣ်ဒီးမၤလိမၤဒိးတၢ်ဖးမူဒီးမၤလိတၢ်န့ၢ်ဘၣ်နီၤ စူၢ်ဘုသးကဲတိာ်တၢ်န့ၢ်ဖးတၢ်ဘၣ် မၤတ့ၢ်လၢအဘ့ၣ်မုၢ်ကုဖှံအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကဲဘၣ်ကိၢ်ကဲဘၣ်နၢ်ကိးဒံကိးဂၤတက့ၢ်. တၢ်ဘျုး.
KarenS All YouTube channel.